นี่นวลนักสีมันคือบ่มาอยากไทย
ไปแล้วขบวนนะคะ เข้าวัดแล้วค่ะ วัดบ้านโนนปอนะคะ จะเป็นแต่ดินนะ ส่วนมากจะเห็นมีแต่ดินน่าจะเป็น ขนดินเข้าวัด ขบวนเยอะมากเลยนะคะ ยาวนะคะ ยาวมากเลย วันนี้เรา มาเป็นกำลังทรัพย์นะคะ เราไม่ได้เอา รถมาด้วย เพราะว่ารถเราไปวิ่งงานนะคะ เสร็จงานบุญยโสเมื่อวานก็ไปขึ้นงาน ตอนนี้อยู่สระบุรีนะคะ รถพ่วงอยู่สระบุรี เราก็ช่วยเป็นกำลังทรัพย์เอา
ทักทายอย่างนั้นนะ ไม่ใช่วันนี้โอ้พี่ก็รู้จักหรอกใครอ่ะ บ้านอะไรนี่ บ้านอะไรเนี่ย
โอ้ยขบวนนะคะ ยังยาวอยู่เลย ก็ รู้สึกจะรถเข้าไปเทด้านในนะคะ ไปเทด้านในเสร็จแล้วก็จะออกมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะคะ ไปเทด้านในแล้วก็จะมารวมพลอยู่ตรงนี้ ก็จะมีจัดเวทีนะคะ อยู่ตรงนี้ด้วย เราก็จะเดี๋ยวออกมาดูงานกันนะคะ ว่าข้างนอก จะ เป็นแบบไหนนะคะ หลังจากเทดินเสร็จนะคะ ก็จะมารวมกันอยู่นี่ ขบวนก็ยาวมากนะคะ ยาวมากเลย เดี๋ยวเรา น่าจะ ขับรถตามวนไปดีกว่ามั้ง รถแห่ก็เหมือนจะอยู่ด้านในแล้วนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ย วนไปนู่นแล้วก็ลงตรงนี้นะคะ มานี่ ก็มาจอดรวมพลกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะคะ ที่เทสักหน่อยว่าเป็นยังไง ไกลหรือเปล่าไม่รู้ หนูก็นึกว่าใครโน่นไปข้างในแล้วค่ะ หนูกำลังว่าจะเดินเข้าไปดูสักหน่อย เสียท็อปเสียท็อป อะไรนะคะ
ห้านได้บ่
ไปยังก็
เล่นอาหารได้บ่5 เดือนน่ะ6 เดือน
โอ้ยบอ ไปละเขาจะไปละ คือมีแต่ดินเสียท็อป
ต้องการแค่ดินครับ
อ๋อต้องการแค่ดิน
เสริม
อ๋อ
งานดินนี่แหละดี จะได้แบก
<laughs> นี่ แบกเต็มเลยแบกมาทำบุญนะคะอันนี้แบกมาทำบุญ ดูสีน้ำเงินเสียท็อปสวยงามมาก เราก็พอดีจะเดิน ไปดูข้างในนะคะไม่รู้ว่าเขาเทตรงไหนไงเราก็เลยจะเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน เสี่ยท็อปบอกว่าเขาต้องการแค่ดิน อ๋อเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างใน เขาเทดินกัน ยังเหลืออีกเยอะมากเลย รถมาร่วมเยอะอยู่นะคะ โอ้ยปวดหลัง ว้าย ร้อน แดดก็แรงแรง อ่ะ เราไปดูที่ลงดินกัน ไป ถึงแล้วถึงแล้ว <coughs> โอ้ เขาเทตรงไหนเนี่ย โอ้ยขับไม่มองอีกแล้วนี่รถแห่มาจอดอยู่นี่นะคะ น่าจะไม่รู้ว่ารถแห่นี่จะออกไปเล่นที่เวทีข้างนอกด้วยหรือเปล่า ก็อ๋อนี่ค่ะที่วัดนะคะที่มาลง ก็คือ ท่านต้องการแค่ดินนะคะเอาดินมาเพิ่มมาสมทบมาเพิ่ม ก็ช่างเอี่ยวก็ไปขับรถไถอีกแล้ว เออ ไปไปเสร็จแล้วก็ออกก่อน อืม นี่ก็ไม่อยู่นิ่งนะไปขับรถไถ อีก ก็จะเอาดินน้องมาเสริมเนี่ยค่ะมันมีที่ที่มัน ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู คันน้ำเงินเสียท็อปนะคะ
JM ก็มานะครับ
อันนี้แบบ คันนี้แบบสุดยอดอ่ะ โอ้ ตกซะเนาะ
เมื่อกี้พี่เอียวแกดันตรงนี้ใช่ไหมมันมีต้นไม้อยู่อะแกดันเนาะมัน ดันจนต้นไม้หักล้มไปแล้วนะ
เหรอ
ตก
เออ ไปแล้วนั่นน่ะ ลงไปทำอะไรในนั้นน่ะเออเอา อุ้ย ลุยไปสุดยอดจริงๆ
เนี่ยเห็นรถไถยังของอยู่มาเลยเนาะ มันเป็นหยัง ท่านให้เจ้าของรถไถขับก็คือเก่า ก็คือเก่าดิ ก็เลยไม่ได้เป็นหยัง ที่ว่าเขาถอยเป็นรถเท่าวอเดี๋ยวไปแบบ เนี่ย ขาออกกว้างนี่ตีโค้งเลยได้ นี่แดนเซอร์ไว้